ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับประค่ำเนาะค่ะ ประค่ำนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเนาะค่ะพ่อเพิ่นมากอดทั้งหลังเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะฝันว่า ได้เนื้อเนาะค่ะ ได้กินเนื้อค่ะ เขาก็เอาเนื้อมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม เนื้อก้อนบักใหญ่กับถุงน้ำดีพร้อมเนาะค่ะเอามาจุเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะความฝันของประคำสิเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเราไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะประคำสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าคำเนาะค่ะเนาะป้าคำเพิ่นนี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม รอบว่างหันก็ บ่ถือว่าหลุดเนาะป้าเนาะถ้าผู้ใดจับเล่นจับใส่ได้ก็
บ่หลุดบ่หลุด
เก้าศูนย์ก็แตกแล้วค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ป้าคำเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้ป้าคำเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
เออ เอาลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่มาสองใบแล้วมาเสี่ยงเบิงอธิษฐานเบิง
ค่ะ
บานี้เพิ่นเป็นคือว่าเฒ่าแก่เก่ามามากอดข้อเพิ่นก็ได้ว่า พ่อนั่นมาอยู่ในโตเพิ่นนั่นโตเฒ่าแก่นั่นเพิ่นว่าบ่แม่นอันนี้เฒ่าแก่เจ้าใดเพิ่นว่าพ่อใดนี่พ่อมาหาเจ้าสิมากินมาอยากนำเจ้า
ค่ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
เสียแล้ว
ค่ะ
ความหมายป้านั่นคือว่า ร่างนั่นเป็นเฒ่าแก่
ร่างเป็นเฒ่าแก่แล้วมากอดทั้งหลังกอดข้อทั้งหลังอะนะ
อ๋
ค่ะ
กอดทั้งหลังก็เลยได้หายศูนย์ให้เพิ่น
อ
อืม
ศูนย์ให้เพิ่นบัดนี้พ่อนั่นก็เลยว่า อันบ่แม่นใดเพิ่นว่าพ่อใดนี่อย่ามาหายใดเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
อย่ามาหายใดพ่อมาหาโตสิมากินน้ำโต
ค่ะ
บ่ได้กินข้าวนำกันบ่ได้นั่งกินข้าวนำลูกเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้พอดีหมู่ก็ถือถุงเพิ่นเพิ่นว่าหมู่เอาเนื้อมาบักหลายหนึ่งเพิ่นว่าเอาดีมาให้เอาเนื้อมาให้นำเอาผักมาให้นำเพิ่นว่ากินจ้ำจุเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อได้
พ่อ
พากันกินจ้ำจุก็พอว่าหมู่เขาโรงเรียนนำกันน่ะล่ะเอามาให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมู่เคยเขาโรงเรียนนำกันรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
ได้ถุงเนื้อนำได้ถุงดีมาจำจุพร้อม
แม่นใส่เข้าใจมานำกันกินจ้ำจุเด้อเฮ้ยเพิ่นว่าพาพ่อใหญ่กินจ้ำจุเพิ่นว่ายังอยากอยู่ว่าซั่นเจ้า
อ๋อค่ะ ค่ะ แก่ความฝันก็คิดอยากคือกันนะคะ
เออ
ค่ะ
ในความฝันนั้นป้าได้กินอยู่บ่
กินแหละเนาะกำลังสินั่งกินกับหูเมื่อ
กินนำกัน
อ๋อ
กำลังนั่งกินเดี๋ยวกำลังพอกำลังมานั่งรวมวง
ค่ะ
อืมพ่อก็กินหมู่ก็กิน
ได้กินอยู่ได้
ป้าก็กิน ร่วมวงกันกิน
รวมวงกัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่านั่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้แม่นอันนี้ได้เพิ่นว่าพอพออยู่ในร่างเพิ่นอยู่ในร่างเฒ่าแก่
อืม โอ้ไปไปแปลว่าพอหนึ่งเขาไปสิงร่างของเฒ่าแก่มากอดข้อ
แม่น
ประค่ำ
เออ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันเฒ่าแก่นั่นเพิ่นชื่อลุงชวนนะลุงชวน
อ๋อเพิ่นชื่อลุงส่วน
บ้านเพิ่นมากอดคอเพิ่นว่าอันอย่าไปอย่าหายได้เพิ่นว่าพ่อได้นี่เพิ่นว่าจังซี่นะกอดกอดคอทั้งหลังคือว่าเลขก็
อืมค่ะ
ค่ะ
มีเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยได้เสี่ยงไว้นะได้เสี่ยงไว้
ค่ะ บัดนี้ป้าไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปพ้อเพิ่นหรือเพิ่นมาหาอยู่เรือน
เพิ่นมาหาอยู่เฮือนก็ยังว่านำหาลูกก็ยังว่ามานำมากอดข้อกอดก็กอดข้อทั้งหลังบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยหายเพิ่นนะอย่ามาหายอย่าหายพ่อใดพ่อมาหานำหาดนแหละเพิ่นว่า
ค่ะกำลังพ่อเพิ่นว่าบ่ค่ะ
กำลังพ่อว่าท่านได้กินว่าท่านได้กินน้ำอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ อืม
กินน้ำกันกับลูกกินจำจุสำนา
ค่ะ โอ้ยเนาะค่ะ แปลว่าป้าคำฝันแบบนี้สิมีโชคเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้กินได้อยากเป็นเนื้อสำหน้าเนาะมาจำจุ ได้หลายคนเนาะค่ะ
หลายคน
ปกติ ปกติป้าเคยฝันแบบนี้บ่คะ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ บัดนี้ตั้งแต่พ่อเสียไปนี่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่คะ
ฝันเห็นสองเทื่อนี่ล่ะเทื่อที่สองนี่ล่ะมาผู้นั้นมาหมุนมาอันนี้ให้นั่น
โอ้รอบ รอบ รอบแรกนั่นที่
เพิ่นสิไปเกิด
สิไปเพิ่นว่าพ่อสิได้ขึ้นสวรรค์นั่นแม่นเนาะค่ะเนาะ
เออพ่อสิขึ้นสวรรค์
ค่ะ
อ๋อรอบ
ตอนนี้เพิ่นว่าสิมากินน้ำมาอยู่น้ำมากินน้ำ
อืม
ค่ะ
เพิ่น
จังว่าได้ได้เสี่ยงไว้เสี่ยงลอตเตอรี่ตัวพ่อใหญ่ซื้อไว้นี่ล่ะ
ตัวใดป้าคำ
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเนาะค่ะ
เบิ่งเลขหน้ามันน่ะมีหกห้าหกเก้าสี่ห้าศูนย์เก้า
หกเก้าสี่ห้าศูนย์เก้า เป็น เป็นเลขที่ ที่ป้า
เสียงดวงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ป้าคำเสี่ยงไว้เนาะค่ะเนาะว่า
ค่ะ
อั่น ซื้อแล้วก็มาอธิษฐานแล้วก็เสี่ยงฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้บ้านเลขที่เท่าใดคะ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า มันสิเวียนบ้านเลขที่เนาะป้าเนาะ มารอบใดก็ฝันอยู่บ้าน อายุพ่อเดะค่ะ
อายุพ่อนั่นเก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ เก้ามาแม่นบ่ป้ารอบนี้
เก้ามาเก้าอยู่ทั้งหลัง
ฝัน
ค่ะ
อืม
เก้าหลัง
เก่ามากเนาะ
เลขงามคักเนาะป้าเนาะ หกเก้าสี่ห้าศูนย์เก้าค่ะเลขลอตเตอรี่ที่ป้าคำเพิ่นซื้อไว้แล้วก็เอามาเสี่ยงอธิษฐาน แล้วก็มานอนฝัน ฝันเห็นพ่อมากอดคอว่าสิมากินมาอยากนำเนาะป้าเนาะ
จ้า
ผัดบัดนี้ฝันแล้วพ่อเว้าแนวนั้นแล้วก็มีหมู่ถือถุงเนื้อถุงน่ะถุงแจ่วมา
เออมันเอามาให้กินกันน้ำกันก็พอเพิ่นหมู่เขาโรงเรียนน้ำกันน่ะนะ
ค่ะ
อืม หมู่นั้นยังมีชีวิตอยู่บ่คะ
ยัง
เป็นหมู่เก่า
หมู่เก่านี่เพิ่นอยู่ผู้น้อยนี่ได้เรียนนี่
เนาะ
อ๋
พันเห็นหน้านั่น
อ๋อค่ะ
อ
ฝันกับฝันเห็นหมู่เก่าเนาะป่าเนาะ
หมู่เก่าก็เลขตัวเก่าเลขตัวเก่ามานำตามหลายตัว
ค่ะ ก็มีเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้คุณป้ามักเก้าแรงเนาะ
เก่าแห้ง
แต่ว่าเก้าอยู่หลังแน่นอน
เก่าอยู่หลังผู้เฒ่า
อืม
ค่ะ
กอดข้อนะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของป้าคำนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่ได้มีหยังมีเท่านั้นแหละ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าได้กินได้อยากมันสิบ่ได้ดีบ่เว้ย
เนาะ
เนาะ
ฝันกับฝันมาได้กินเนื้อ
ตามที
เออ
่
ซ้ำค่ะ
ตามที่ได้ไปติดตามความฝันมา ส่วนมากคนที่ฝันว่าได้กินได้อยากได้กินเนื้อนี่ ว่าแม่นโชคคักคักล่ะค่ะป้า ค่ะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดตีตัวเลขได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมท่านอื่นนำแหน่เด้อค่ะ ว่าความฝันของป้าคำนี่มันสิแปลไปได้ตัวใดแหน่ สำหรับคนที่ตีเลขเนาะค่ะเนาะ วันนี้ความฝันของป้าคำก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าคำหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของป้าคำเนาะค่ะ ป้าคำนี่เพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นมาหาเนาะค่ะ เพิ่นก็มากอดทั้งหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมกะฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นนำเนาะค่ะกะถือเนื้อมาให้เนาะค่ะก่อนเนื้อเนาะค่ะก่อนบักใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นกะ ได้มา กับถุงน้ำดีนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะมาจุกันเนาะค่ะ จุแจวเนาะค่ะ กะตัวเลขของป้าคำกะ หกเก้าสี่ห้าศูนย์เก้าบ้านเลขที่ของประคำกับสามเก้าเนาะค่ะ อายุคุณพ่อก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตนะคะเก้าสิบเก้าปีเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งธันวาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ